ถึงแนวทางการต่อสู้คดีของพรรคก้าวไกล เนื่องจากว่าวันนี้ทั้งหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ค่ะ
แล้วก็คุณพิธามาแสดงความยินดีกับเนชั่นทีวีครบรอบ ยี่สิบสี่ ปี ก็เลยได้มีโอกาสถามถึงแนวทางการต่อสู้ คือก้าวไกลเขาส่งคำร้องส่งคำอธิบายไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ลุ้นว่าจะให้ศาลเนี่ยอนุญาตให้เปิดไต่สวนหรือเปล่า เพราะเนื่องจากเขามองว่ามันไม่สามารถที่จะไปวิเคราะห์จากเอกสารได้อย่างเดียว
คืออธิบายไปตามตัวหนังสือมันไม่เหมือนคุยกัน
แล้วก็ จะเชื่อมโยงจากคดีล้มล้างการปกครองก่อนหน้านี้ไม่ได้ในมุมของก้าวไกล
อืม
แต่เอาแหละตอนนี้ส่งเป็นเอกสารไปแล้ว
ค่ะ
ความยาวร้อยกว่าหน้าเนี่ยนะครับ เอาเรื่องของคุณพิธาก่อน คุณพิธาบอกว่าส่งเอกสารไปและเดี๋ยวจะมีการแถลงใหญ่ด้วย วันที่เก้า
อืม
มิถุนายนนี้ เตรียมคำชี้แจงเอาไว้คุณพิธาบอก แปด ประเด็น แล้วก็ยกตัวอย่างนะ เช่น ขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ เช่น ข้อกฎหมายในมาตรา เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม บอกไว้แค่นี้
อืม
สองข้อนะ ที่เหลือเนี่ย เพราะมันทั้งหมด แปด ประเด็นใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะไปแถลงเพิ่มเติมเอาวันที่ เก้า มิถุนายน แต่ว่าคุณพิธาพูดมาคำหนึ่งว่าที่พยายามจะยืนยันก็คือกกต.เนี่ยยื่นคำร้องขอให้ยุบพรรคครั้งนี้ มันเป็นคนละคดีกับตอนเดือนมกราคม
อืม
ที่เจอเรื่องล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
มันจะมาโยงใยกันแบบนี้ไม่ได้มันไม่ผูกพัน
อืม
ลองฟังคุณพิธาเรื่องนี้ก่อนครับ
โหมโรงนะครับเล็กๆน้อยๆจะเป็นข้อต่อสู้ทั้งหมดแปดด่านแปดข้อด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่น การตั้งคำถามถึงขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเรื่องของกระบวนการของ กกต.เป็นข้อที่สองนะครับสำหรับมาตราเก้าสิบสองแล้วก็มาตราเก้าสิบสามนะครับเรื่อง ความไม่ผูกพันกันระหว่างคดีเมื่อมกราคมจนถึงคดีนี้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับ ข้อ กฎหมายไม่ว่าจะเป็นมาตราสี่สิบเก้าตั้งแต่มกราที่แล้วคราวนี้เป็นเก้าสิบสองกับเก้าสิบสามแบบคดีก็ยังไม่ถึงที่สิ้นสุดก็แล้วก็รวมถึงมาตรฐานในการ ตรวจสอบหลักฐานพยานพยานต่างๆด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นน้ำจิ้มสักเล็กน้อย สองสาม ข้อก่อนที่จะมีทั้งหมด
เดี๋ยวไว้รอฟังคำแถลงเต็มๆนะครับข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกล
ค่ะ
แต่คุณพิธาก็ถูกถามเรื่องคดีของนายกเศรษฐาด้วย เพราะว่าตัวเองก็เจอคดีในองค์กรอิสระนะกับนายกเศรษฐาเนี่ยคุณพิธาก็บอกก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันที่มีการใช้องค์กรอิสระมาดำเนินการกับนายก
อืม
มันควรจะเป็นกระบวนการในสภาให้ตรวจสอบมากกว่า แล้วมันก็ส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาล จะได้เอาเวลาไปแก้ปัญหาเรื่องราคาพลังงานมีสมาธินะ
อืม
ต้องมาเผชิญกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับเอาลองฟังคุณพิธาอีกทีครับ
ค่ะ
เสถียรภาพของของรัฐบาลแน่นอนว่ามันก็มีกระบวนการทาง นิติบัญญัตินิติสงครามที่ทางเราไม่ไม่เคยคิดที่จะเล่นการเมืองแบบนั้นแต่ว่า เสถียรภาพของรัฐบาลเองก็ขึ้นอยู่กับ ความสามารถในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นราคาพลังงานตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพของตลาดหุ้นตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การท่องเที่ยวตอนนี้ใช่ไหมครับคอรอมอก็เพิ่งผ่านเรื่องมาแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความผันผวนทาง ภูมิรัฐศาสตร์เหมือนอย่างที่หน้าหนึ่งกรุงเทพธุรกิจเมื่อเช้าด้วย <laughs> ก็จะเห็นภาพว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลเพราะฉะนั้นก็ ขอให้รัฐบาลมีสมาธินะครับในการที่จะไม่ใช่แค่รักษาอำนาจรักษาตำแหน่งอย่างเดียวแต่ว่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนั่นคือเกราะกำบังที่ดีที่สุดสำหรับรัฐบาลใน ประเทศที่มีประชาธิปไตย
อ่ะส่วนหัวหน้าพรรค
ค่ะ
ก้าวไกลพูดถึงการต่อสู้ว่ายังไง
โอ้บอกว่าทำเอกสารชี้แจงเมื่อคืนนี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะ เสร็จแล้ว หนึ่งร้อย กว่าหน้าทำสำเนาไว้ สิบ ชุด มอบให้คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะ แล้วก็บอกว่าสิ่งที่วางประเด็นเอาไว้เนี่ยวางไว้แบบต่อสู้หลายระดับมาก ตั้งแต่ภาพใหญ่แล้วก็ค่อยๆย่อยลงมานะคะ เดี๋ยวรอแถลงทั้งหมดวันที่ เก้า มิถุนาก็จะเปิดเผยหมดเลยนะคะ คุณชัยธวัฒน์บอกว่าก้าวไกลเนี่ยเรานะสู้ทุกเหลี่ยมประตู ทั้งข้อกฎหมายแล้วก็ข้อเท็จจริงนะคะ จะยื่นคำร้องขอให้มีการไต่สวนและสืบพยานเพิ่มขึ้นด้วย แต่สุดท้ายก็ต้องรอฟังทางศาลละค่ะว่าจะอนุญาตให้ไต่สวนเพิ่มเติมไหม เรียกเอกสารหลักฐานอะไรมากน้อยแค่ไหนยังไงนะคะ ต้องรอทางนั้นอีกทีคุณชัยธวัฒน์บอกว่าตอนนี้ผู้บริหารพรรคเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ แล้วมันก็เร็วไปนะที่จะไปหาพรรคใหม่ เพราะว่าตอนนี้ยังสู้แบบเต็มที่ แล้วก็มองว่าไม่สมเหตุสมผลที่จะยุบก้าวไกล แม้ว่าจะมีคำวินิจฉัยก่อนหน้านี้เป็นไปตามมาตรา สี่สิบเก้า เป็นคดีที่วินิจฉัยคนละประเด็นกัน เขาใช้คำนี้ค่ะ เพียงเพื่อให้หยุดการกระทำเท่านั้นตอนนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการวางหลักกฎหมายวินิจฉัยคดีใหม่ ซึ่งมีความมุ่งหมายร้ายแรงในการยุบพรรครวมไปถึงตัดสิทธิทางการเมือง มันถึงเป็นความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับคดีก่อนหน้า ให้ฟังเสียงคุณชัยธวัฒน์ค่ะ
อ๋อผู้บริหารพรรคก็ต้องเตรียมพร้อมรับกับทุกสถานการณ์เร็วไปที่จะพูดเรื่องนั้นครับ เรายัง ต่อสู้อย่างเต็มที่และคิดว่าจริงๆมันไม่มีเหตุผลไม่สมเหตุสมผลที่จะยุบพรรคก้าวไกล นะครับ แม้ว่าจะมีคำวินิจฉัยก่อนหน้านี้ตามมาตรา สี่สิบเก้า แต่ว่ามันเป็นคดีที่วินิจฉัยในคนละประเด็นกันมันเป็นคดีที่วินิจฉัย เอ่อเพียงเพื่อให้ยุติการกระทำเท่านั้นนะครับดังนั้นการพิจารณาข้อเท็จจริงการวางหลักกฎหมายนะครับ ในการ วินิจฉัยคดีใหม่นี้ซึ่ง มีความมุ่งหมายร้ายแรงนะครับก็คือ ถึงกับยุบพรรคการเมืองและตัดสิทธิ์ทางการเมืองของกรรมการบริหารพรรคเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันจะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการพิจารณาในคดีก่อนหน้านี้